ขอบคุณนะคะคุณลุงโมเล่แล้วก็คุณป้าสุวินนะคะ เอาอะโวคาโดทุกคนค่ะ หนูจะคุณ ฉันเช็คเลยนะไซส์นี้ rate นี้ พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ โชเกตเป็นอะโวคาโดโชเกตลูกจะผิวจะเนียนเรียบลูกทรงรีแล้วก็ ไซส์นี้คือราคาประมาณเกือบเกือบ100 บาทนะ ป้าเอามาให้100 โลก็ตกประมาณ10,000ตีว่าประมาณ10,000ถ้าต้องซื้อนะ โมทนาบุญนะป้านะลุงนะขอให้ลุงกับป้าสุขภาพแข็งแรงนะเสียดายไม่ได้เจอกันเมื่อวานหนูไปถ่ายงานข้างนอกไม่ได้ไปถ่ายเวิร์กพอยต์แต่ว่าป้าส่งมาให้หนูจะแจกเพื่อนๆนะก็ป้าก็รับบุญนะคะหนูจะแจก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาแบ่งไปกินกันเสริมสุขภาพกันดูแลสุขภาพกันลุงกับป้าจะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
มีโอกาสเราจะไปหา
หนูไปหาแน่นอนค่ะหนูไปหาแน่นอนอยู่แถวๆตรงเนี้ยแถวหนองน้ำใส ใกล้ๆที่ฉันไปแวะซื้อปลาเลยค่ะใกล้ๆที่ฉันไปแวะซื้อปลาเลย อันนี้ของพี่พันธุ์ ของพี่พันธุ์ลองใส่ไปให้คนละ ลูกเล็กไม่เอาเราเอาไว้กินลูกสวยๆให้ใส่ไปคนละ5 ลูกก่อนเนาะ
จ้ะ
5 ลูก ของไลอัน ไลอัน ไลอัน ไลอันสัก6 ลูกเพราะว่า พ่อแม่ด้วย ไลอันสัก6 ลูกเดี๋ยวลองก่อนลองเฉลี่ยกันก่อนค่ะ จะได้แบ่งๆกันถ้ามันเหลือเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจะแบ่งเพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านเขาเป็นฝรั่ง ก็ อันนี้ของพี่ลิง ลูกสวยๆไปให้น้องลิง ลิงเอาไป5 ลูกเด้อน้องเด้อ5 ลูก โอเค ของพี่ทรา5 ลูก ลูกสวยมากค่ะทุกคนก็ ของพี่ทรา5 ลูก ลูกน้อยๆไม่สวยเราไม่ให้แต่ไซส์สวยหมดเลยค่ะลูกน้อยขนาดลูกน้อยนี่ก็ยังใหญ่กว่าตามท้องตลาดนะ ทุกคนค่ะ
คุณป้าคุณลุงบอกว่าอะโวคาโดปลอดสารด้วยคุณแม่
ปลอดสารด้วยค่ะนี่คือปลอดสารนะแกวันนั้นได้โทรคุยกัน
จ้ะ original
ของเจตาของตั๊ก ตั๊กเอาไป6 ลูก ตั๊ก6 ลูก ใส่ไป6 ลูกคือกันเถอะเดี๋ยวเวลายิบมันจะได้ไม่งง อ่ะ6 ลูกซะ เพราะว่ามันจะมี5 ลูก6 ลูกเดี๋ยวมันจะยากนะ
จ้ะ
อ่ะ6 ลูก6 ลูกคือกันโอเค6 ลูกเท่ากันนะ
จ้ะ
โอเค ของไฮ6 ลูกของพี่หนุ่มแหม่มอีกนะคะ หกลูกหกลูกหกลูกค่ะใสสวยๆแบ่งกัน เดี๋ยวให้น้องเพื่อนบ้านเมื่อเช้าก็เอาวิตามินซี มาฝาก คนละหกลูกหกลูกบ้านพี่นินบ้านพี่ลินบ้านพี่ปุ้ย บ้านคุณลุงที่เลี้ยงหมา จัดไปค่ะเดี๋ยวจะจัดไปหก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 เหลือแล้วเรากิน
จ้ะ
โมทนาบุญนะป้านะขอบคุณมากๆโอ้ยหนูจะไปเที่ยวค่ะหนูจะไปเที่ยวหาเที่ยวสวน ค่ะสวยๆ5 6โอเค จัดไป โอ้ยอยากให้ได้กินกันเด้ พอดีเลยค่ะจะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักรอไฟทอดไปเลย ให้ของดูแลสุขภาพก็ให้ลุงกับป้าสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ลอยละค่ะ เกือบสำเร็จรุ่ร่วงละ เอ้ยอันนี้มันเป็นไรไหม เสียไหมแบบนี้
ไม่เสียเนี่ย
ไม่เสียนะ
จ้ะ
ไม่สวยใส่ตะกร้าหรอกเราไว้กินโอเค เลือกลูกสวยๆผิวสวยๆเราให้เขา
จ้ะ
ให้คนเราต้องให้ดีๆเรากินยังไงก็ได้ เกิดมาจะได้ฟันไม่เหยิน
<laughs> คุณแม่ก็
จัด
<laughs>
โอเค